เนี่ยเราก็ต้องรู้เท่ารู้ทันผมไม่ได้ว่าเขาเอาเปรียบนะแต่เราต้องฉลาด
ครับเขาต้องเอาเปรียบเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผม อ่าคือผมเป็นนักเรียนที่ไปเรียนอเมริกาก็จริงอะแต่เวลาผมคบสมัยก่อนผมเป็นผู้อำนวยการกองแผนเนี่ยผมไปคบยุโรปตะวันออกนะผมไปคบพวกสังคมนิยมผมอะไรผมจะได้รับความช่วยเหลืออย่างจริงใจไม่เอารัดเอาเปรียบนะผมทำโครงการเมื่อก่อนนี้ท่านพิเชษผมทำโครงการ ซี เอ็น ซี เนี่ยเขาเรียกว่า Computer Numerical Control เนี่ยที่ผลิตอะไรผลิตอะไรเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนยังไม่มีเลยนะผมเนี่ยเป็นคนทำให้
ครับ
เอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาผมก็ไปคบกับออสเตรีย ไปคบกับออสเตรียซึ่งสมัยนายกเปรมเนี่ยไปเปิดไปเปิดนโยบายเอาไว้ว่าจะช่วยเท่ากี่ประมาณ ห้าหกร้อย ล้าน
ครับ
พอผมเห็นไอ้ไอ้นโยบายที่ป๋าเปรมโครงการช่วยเหลือผมก็ไปทำต่อไง
โครงการช่วยเหลือกันครับ ครับ
ก็ได้มาช่วย ที่ราชมงคลเนี่ยห้าหกร้อยล้านเนี่ยทำไอ้ ซี เอ็น ซี เนี่ยนะจนกระทั่งประเทศไทยมาผลิตไอ้พวกอาลงอะไรขายเนี่ยมันต้องใช้ตัว ซี เอ็น ซี ตัวนี้
ครับ
ก็ไปคบกับยุโรปตะวันออกก็เขาก็ไม่เอารัดเอาเปรียบเรา
อืม
เราเรารู้ว่าเราจะคบซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ต้องหันมาคบจีน นะหันมาคบทางทางตะวันออกกลางทางอะไรเราต้องรู้ว่าเราจะไปคบทางไหนที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่ที่อย่างอเมริกาเราก็แตะเอาไว้แตะเอาไว้แตะเอาไว้ในในนโยบายต่างประเทศทำเพื่อให้คนไทยประเทศไทยได้รับประโยชน์
ครับ ครับ
แล้วเราคบกันอย่างแบบเท่าเทียมกันถ้าเราคบกันแบบในลักษณะที่ว่าเขายื่นเอาเงินให้ใต้โต๊ะเราเนี่ยเขาดูเรา ไม่ไม่ไม่สง่างาม
ไม่มีค่าอ่าไม่มีค่า
ผมผมเคยผมเคยดีลกับพวกนี้กับต่างประเทศระดับ
ครับ
World Bank ระดับ เอ ดี บี พวก โอ อี ซี เอฟ ทำในระดับผมไปช่วยผมเป็น Head of Project ที่เวียดนามเนี่ยผมก็ไปช่วยไปดูแลเราดีลเราอะไรเนี่ยมันจะมีเกียรติมีความสง่างามมัน smart อ่ะเวลาเราดีลกับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ผลประโยชน์เพื่อประเทศชาติจริงๆเนี่ยมันจะมันมันจะ smart อ่ะท่านพิเชษ
อืม
มันไม่ก็แก๊กก็แก๊กเขาดูถูกเรานะฝรั่งนี่ก็ดูนะ
อืมอ่า
ครับ
อ่า
เขาดูเลยว่าเราเจรจาแล้วเนี่ยเ
มีหลัก
อืม
พื่อประโยชน์ประเทศมีหลักมีเกณฑ์หรือเปล่า
มีเกณฑ์อืม
อืม
อย่างจีนเนี่ยเวลาเราเราเจรจาเขาเนี่ยถ้าเราไปกิ๊กก๊อกไปขอนู่นขอนี่เขาเอาเศษนะเขาดูถูกเราตายเลยท่านพิเชษ
อืม อืม อืมใช่
ไม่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 สง่างามไม่
อืม
smart นะโดยเฉพาะผู้นำประเทศเนี่ยอย่างไปเจรจาแล้วก็ไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเขาดูถูกเรานะ
อืม ครับเนี่ยอย่างอย่างอย่างจีนเนี่ย
ครับ
จีนวิธีการมันมีตัวอย่างอันหนึ่ง <coughs> เอ่อ นายกรัฐมนตรี เหวินเจียเป่าใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะ
ฮะ
คนปัจจุบันเนี่ย ไปซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ไปพบกษัตริย์ซาอุ
ครับ
นะ แล้วก็เอาเด็กเด็กจีนที่เป็นมุสลิมที่ซินเกียง
อ่า อ่าที่ซินเกียง
นะ
อ่าสิน
ที่
ใช่
เกียง
ซินเกียง
ใช่ใช่
ครับอ่า
ซิน
ซินเกียง
รัฐรัฐอ่า
เกียงนะ รัฐ
ใช่ซินเกียง
มลรัฐซินเกียงเนี่ยอยู่ทางเรียกว่าตะวันตกเฉียงเหนือนะ
อืม
ติดกับแถวอัฟกานิสถานแถวนั้นซึ่งเป็นเด็กจีนหน้าจีนเนี่ยแต่เป็นมุสลิม
ใช่เป็นมุสลิมเขาประเทศเขา
นะ เอาเด็กไปประมาณยี่สิบกว่าคน เขาไปเจรจาการค้านะ
อ่า
จะดูเทคนิคเขานะ
อ่า
คือไม่ใช่ไปขอแบบประเภทที่ว่าไปไปซิกแซกจ่ายเงินใต้ตรงใต้อะไรเนี่ยไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเด็กจีน
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ใช่
ในประเทศจีนซึ่งมีอยู่สิบกว่าล้านคน
อืม
สิบกว่าล้านคน แล้วเด็กเป็นล้านคนที่กำพร้า นะ จะรู้สาเหตุอะไรนี่เราไม่รู้นะกำพร้าเป็นเด็กกำพร้า
แค่ฟังว่ากำพร้านี่ใจอ่อนแล้วนะคนนะ
เออใช่นะโอ้เป็นเป็นเป็นหลายแสนคนเลยนะหลายแสนคนหรือเป็นล้านเนี่ยแต่ว่าที่ที่เป็นมุสลิมอยู่ในซินเกียงเนี่ยนะสิบกว่าล้านคน
เออเออเออ ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยเด็กพวกนี้ ด้วยการขอให้ทางรัฐบาล ให้กษัตริย์ซาอุเดียสนับสนุน นะเขาถามว่าสนับสนุนอย่างไร
ครับ
อ่า
เขาจีนเนี่ยมีเทคโนโลยี
อ่า
เขารู้ว่าในซาอุเนี่ยต้องการการพัฒนาเรื่องรถไฟความเร็วสูง
อ่า
จีนจะมาลงทุน
จีนตอนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
อืมเบอร์หนึ่ง
อ่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
เขาเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
อ่าจาก
เอามา
จากญี่ปุ่นกลายเป็นจีนครับ
อ่าเมื่อก่อนเยอรมัน
ครับ
อ่าเออ
ญี่ปุ่นอเมริกาอะไรพวกนี้ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไหมเดี๋ยวนี้จีน
เดี๋ยวนี้จีนแล้ว
ครับ
จีนบอกว่าผมจะมาลงทุนที่นี่
เออ
หกแสนล้านบาท
อ่า
ประมาณนะ
อ่า
ผมผมมาลงทุน ทำให้เลยให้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 คนในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะได้ได้ใช้รถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นความต้องการอยู่แล้ว
ได้ใช้อืม ครับ
ใช่
นะแล้วเงินเนี่ยนะเขาจะเอาไปเนี่ยไปดูแลเด็กเรา
อืม
ไปดูแลคนมุสลิมที่ซินเกียง
เออ
อืม
เออ
นี่คือการเจรจา
นี่ไง
ถูกไหมกษัตริย์ซาอุเซ็นเลย
เสร็จเลย
เนี่ยเซ็นเลยให้เลยโครงการนี้เลย
ครับ
smart
ของเขาเนี่ยแต่ว่าของเขาเนี่ยคือโอเคอำนาจอยู่ที่กษัตริย์ถูกไหม
ครับ
ใช่
ถ้าของเราเนี่ยนะ
อ่า
รัฐบาลเนี่ยโอเคประชุมครม.เสร็จปั๊บโครงการอ่ะสมมติอ่าอ่าเซ็นเลยนะผ่านครม.
เอาเลย แต่ของเราเขาไม่เอาขนาดให้รถเมล์ฟรี
ก็ได้ ใช่ ไม่เอาเพราะอะไรเพราะเรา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 ถามว่าให้
ให้รถฟรียังไม่เอาเลย
ตังทอนเท่าไหร่
ตังทอนอะไร เงินทอน
นี่จริงๆนี่ขนาดให้ฟรีนะขนาด
เฮ้ยนี่ของเรามันเป็นอย่างนี้อ่าอ่า
พลเรือเอกบรรณวิทย์บอกว่าเนี่ยขนาดให้รถเมล์ฟรีเลยนะแล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันนะ
อ่า อ่า อ่า
มันยังไม่เอาเลย
ครับ
นี่นี่คือประเทศไทย
ก็คิดดูดิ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 อย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะไอ้สุวรรณภูมิเนี่ย
อ่า
ไอ้รถเข็นน่ะผมจำได้ว่าผมผมผมเขียนเรื่องนี้อยู่ตอนเป็นสวทำเรื่องนี้ไอ้รถเข็นเนี่ยไอ้บริษัทอะไรรถเข็นในเยอรมัน
อ่า อ่า
คนเยอรมันอ่าอ่า
ดังมากเนี่ยนะมันให้
อ่า
มืออาชีพ
ฟรี
อ่า
ให้ฟรีเลยแต่
ครับ
อ่า
มันเพียงแต่ว่าติดป้ายโฆษณาอ่าติดป้าย
ขอให้โฆษณา ไม่เอา
ไม่เอา แล้วเรา พันสองร้อยล้าน
เออไปเอาอะไรไม่รู้เข็นสองทีพัง
ไปซื้อเออ เข็นสองทีพัง
รถเข็นซูเปอร์
นะดู
นี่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 คือประเทศไทย
มาร์เก็ต
นี่คือประเทศไทย
ผมแล้วบอกตาย
โอ้โห
มันมันไม่
เราเนี่ยเรามีมีผู้นำอย่างนี้อืม
มันไม่สง่างามไงมันไม่ smart
ฮะ
มองมองพรรคที่จะไปเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าคิดว่าทั้งสองประเทศนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยหวังพึ่งได้ไหม
ไม่ได้ผมดูแล้วเพราะว่าตั้งแต่คราวก่อนนู้นเขาก็ทำแย่มาทีแล้วแล้วมาประชาธิปัตย์เนี่ยที่จริงมันเป็นความหวังนะถ้าเขาทำดีๆเนี่ยมันจะไปโลดเลย
ครับ ครับ
เขาผมว่าเขาบริหารมันมันไปไม่รอดนะ
รัฐบาลที่เป็นปัจจุบันเนี่ย
ไปไม่รอดนะ
แล้วเราเกิดรัฐบาลใหม่เป็นอีกพรรคหนึ่งเนี่ย
ก็ไม่รอด มันจะล่มจมหนักเข้าไปอีก
ครับ
คือพวกเราขนาดนี้เป็นหนี้ต่อหัวมันก็แสนกว่าอยู่แล้ว
ครับ
เกิดมาถ้าเรามีลูกสองคนก็สองแสนกว่าแล้วเอาหารยาวนะตอนนี้เป็นหนี้เป็นหนี้สาธารณะเนี่ยเราก็คิดว่าเราแบ่งหนี้เยอะเกินไป เพราะว่าลูกหลานเรามันแบ่งหนี้
อันนี้ส่วนตัวก็เยอะแล้ว
ใช่ ใช่ไหมไม่ไม่เราพูดกันเราพูดกัน
แบ่งหนี้แบ่งหนี้คนอื่นอีกแบ่งหนี้ประเทศอีกอ่ะ
เราเราเราแบกหนี้สาธารณะมากเกินไปเนี่ยที่จริงแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่ควรกู้มากเกินไป
ครับ
มันจะต้องมี limit บ้างเขาไม่ได้คำนึงถึงว่าลูกหลานเราอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะทุกข์ทรมานอย่างไรเขาเพียงแต่ว่าขอให้ฉันได้เงินขอให้ฉันได้
ได้อำนาจ
ได้อำนาจ
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นความโหดร้ายนะความเห็นผมนะผมเป็นข้าราชการเก่าเนี่ยผมก็นั่งมองมองประเทศนั่งมองมองพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เกษตรกรชาวไร่ชาวนาไอ้แบกปิ้งไข่ขายนะขับมอเตอร์ไซค์กว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะค่าเสื้อวินในตัวก็ตั้งห้าหมื่นเนี่ยผมว่า
อืม
มันนั่งแล้วมันน้ำตาซึมอ่ะเอ๊ะทำไมประเทศไทยเราเนี่ยทำไมเราไม่รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ทำไมเราไม่รักคนไทยด้วยกันเราไม่คิดทำอะไรดีๆให้กับคนไทยด้วยกันบ้างเหรือ
ครับ
เนี่ยเราคิดแต่จะเอาจะเอา เอาเท่าไหร่ล่ะ
คือมันกลาย
คนที่เขาไม่มีเนี่ยไม่รู้นะผมก็นั่งบางทีนั่งคิดเนี่ยเออเราทำไมเราไม่คิดช่วยคนไทยกัน
ครับ ครับ
นะแล้วเราก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้บางทีเราก็ไปเอาคนต่างชาติมามาช่วยกันดูดทรัพยากรออกไปอย่างนี้ ซึ่งผมเองผมก็ไปเรียนต่างประเทศผมเป็นนักเรียนทุนกพเป็นอะไรแต่ผมก็ไม่เคยนิยมชมชอบต่างประเทศที่จะมาเอารัดเอาเปรียบ แต่เราก็ต้องต่อสู้เราจะไปว่าเขาเอาเปรียบก็ไม่ได้เพราะเราไปทำอย่างนั้นเอง
ครับ คือเราเองก็ต้องมีมี
มีภูมิอ่ะ
มีภูมิมีความรู้มีความเท่าทันมีความอาถรรพ์ด้วยแต่นี่กลายเป็นว่าพรรคใหญ่สองพรรคเนี่ย
คุ้มคุ้มกัน ครับ
ชาวบ้านก็ไม่เห็นแนวนโยบายที่เด่นชัดมีแต่ประชานิยมประชาภิวัฒน์อะไรก็แล้วแต่แต่กลับไปเห็นแนวนโยบายจากพรรคการเมืองไม่ค่อยใหญ่อะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในภาวะอย่างนั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยทำงานให้บ้านเมืองเนี่ยจะไปทำอะไรได้บ้างครับ
อ่า ครับ
เออผมคิดว่า ถามว่าทำอะไรได้บ้างได้
ครับ
ดีกว่าไม่ได้ทำ และดีกว่าไม่มี
ครับ
ใช่
นะฮะ
ถูกต้อง
ฮะเพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยสมมุติว่าเราพูดกันเนี่ยเอา พอ เลือกตั้งวันที่สามเสร็จปั๊บ พรรคเล็กๆมีบ้าง
ครับ
เกิดพรรคใหญ่บอกว่าจะนิรโทษกรรม ทักษิณชินวัตร นะ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยว่าไปทั้งหมด ผมถามว่าถ้าไม่มีไม่มี ไม่มีใครที่ไปคัดค้านเลยเนี่ยมันก็ปล่อยก็เหมือนไอ้การเมืองนะ
ครับ
ข้างนอก
ครับ
นะข้างนอกก็สู้ไปมันก็ต้องมีคนสู้ข้างนอกแต่ในขณะเดียวกันในข้าง
ครับ
ต้องมีคนสู้ข้างใน
ในไม่มีใครสู้เลย เห็นไหมมันก็ไม่ได้
ครับ
เหมือนกันนะ นโยบายบางอย่างถามว่าถ้าเกิดว่าพรรคใหญ่ทำไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีคนที่ไปสะท้อนให้เห็นว่าไอ้นโยบายอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดความเสียหายอย่างไรบ้าง
ครับ
วันนี้พรรคใหญ่บอกว่าจะให้บัตรเครดิตกับชาวนานะรูดกันสนุกเลยรูดกันสนุก
สร้างหนี้อ่าเนี่ยครับสร้างหนี้ครับ
โอ้ตายเลย
เลยแหละนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่รูดกันแบบตามเจตนารมณ์ที่คุณบอกนะว่าเพื่อจะไปทำให้ราคาข้าวอะไรต่ออะไรนะลงเพราะจริงๆซื้อมันซื้อมอเตอร์ไซค์นะเดี๋ยวก็ดาวรถกระบะนะแล้วก็มีปัญหา
ครับ ลงทุนอ่า ครับ
อย่าว่าแต่บัตรเครดิตอย่างนี้เลยขนาด ที่ดินแถวปากช่องเนี่ยนะ ตอนที่ดินบูมๆเนี่ยอาจารย์นะโอ้โหแบบพวกกรุงเทพไปซื้อกันเนี่ยนะ
โอ้เขาซื้อหมดแล้ว
มีคน นั่นน่ะไม่คนมาชี้ให้ผมดู
อ่า
นะน้องๆเอ่อ ที่เนี่ย ไอคนที่กำลังรับจ้างเอ่อรับจ้างบดไอ้ข้าวโพด
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ตรงนี้ของเขา
อ่า
อืม
วันนี้เขาเขาเนี่ยมารับจ้าง
อืม
นะอยู่ตรงเนี้ยในที่ของเขาเองเนี่ย
อ่า เขาไปซื้อกันหมดแล้ว
เขาเพราะพ่อขายที่ไงพอขายที่ปั๊บก็ซื้อซื้อกระบะ
เขาขายไง ซื้อ
อืม
พอซื้อกระบะปั๊บในที่สุด
ก็ต้องหาเงินส่งอ่า
เขาก็หาเงินส่งมาในที่สุดเขาไม่มีรายได้เพราะไม่ได้ทำการผลิตแล้ว
ครับ
ก็มัน
หรือทำการผลิตน้อยลง
อ่า
นะเงินส่งไม่พอรถก็ถูกยึดที่ดินก็หมด
ไม่พอ ถูกยึดที่ก็หมด
อ่าพอรถถูกยึดดินหมดตินหนี้พอเป็นหนี้ก็ขายที่ส่วนที่เหลือก็หมดเลย
ก็เนี่ยผมเพิ่งไปตีกอล์ฟไอ้ที่ทอสคาน่ามาเนาะโอ้โห
ครับโอ้ทัสกานา
ยิ่งใหญ่นะ
อ่า
ยิ่งใหญ่
หลังละยี่สิบล้านอย่างต่ำ
โอ้โหไปดูผมว่าโอ้โหมันทำอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหใหญ่โตแบบอิตาลีเลยนะเข้าไปตีตีกอล์ฟทีตั้งห้าพันแต่เผอิญวันนั้นผมไปเนี่ยพรรคพวกเขาเป็นแม่ทัพไงนะเราก็เสียแต่ค่าแคดดี้กับค่ารถอ่า
อ่า อืม อ่า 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 ไปฟรี <laughs> อ่าห้าพันอ่ะอ่า
เราก็เสียแค่นั้นแหละประมาณสักพันหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปเล่นนะ
อ่า ครับ
เราบอกเออประเทศไทยนี่มันมีอย่างนี้เหมือนกันนะ
นะอ่า
แต่เราก็ดูว่าไอ้คนยากคนจนมันจะอยู่กันยังไงเพราะแถวนั้นเนี่ยเขาซื้อกันหมดนะ
ก็ ก็ที่นั้นเนี่ยใช่ก็หมดแล้วไงใช่
เขาซื้อกันหมดเลยนะ แล้วไอ้พวกคนที่มันเคยไม่
ก็เจ้าของที่เดิมก็มาเป็นแคดดี้
เออนั่นแหละ
ลูกหลานมาเป็นแคดดี้หรือว่าก็มาเป็นรับจ้างปลูกต้นไม้
เออมาเป็นแค่นี้ เออผม
ครับ
นะอ่า
ไปดูนะเออมันก็มันก็วนกลับอะนะแทนที่ว่าคนไทยที่เขามีที่อยู่แล้วเนี่ยแทนที่จะได้มีความเป็นอยู่เพียงพอแบบที่ในหลวงให้เกษตรทฤษฎีใหม่นะหรือแบบของพ่อท่านโพธิรักษ์เออมีความเป็นอยู่เราก็ยังมีที่ดินของเราอยู่ถูกไหมยังทำมาหากินมีพืชมีอะไรเลี้ยงตัวเองได้มีพืชผักผลไม้ไอ้นี่หมดเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืมฮะ
เพราะว่าเขาไม่มีภูมิที่จะคุ้มกันไง
อืม อ่า
พอมาปุ๊บพรวดไปหมดเลยที่ดินก็หลุดมือหมด
ครับ
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ผมก็สงสารพี่น้องประชาชนนะถ้าเป็นผมผมก็ไม่ขาย
ครับ ครับ
ฉันก็จะอยู่ของฉันอย่างนี้ฉันมีกินมีใช้
เพราะแนวนโยบายรัฐมันก็เลยกลายเป็นอันหนึ่งที่มองว่ารัฐบาลคือทั้งสองพรรคใหญ่สองพรรคเนี่ยก็ผ่านการบริหารมาแล้วล่ะ
อ่า
ชาวบ้านก็รู้ฝีมือหมดแล้วล่ะ
อ่า
อืม
แต่นี้คนที่จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ย
อืม
หลายคนก็เลยมองว่าจะมีพรรคไหนไหมที่ ยืนหยัดนโยบายปกป้องดินแดน
อืม
ยืนหยัดนโยบายในการปกป้องเศรษฐกิจของชาติ
ขอให้ชัดเจน
อืม
แต่ชัดเจนแล้วก็มีประสบการณ์พอที่จะเป็นไปเนี่ย
อืม อืม
คงมีคนเลือกอ่ะ
แต่นี้ อ่าแต่นี้ในส่วนของพรรคเล็กตรงนี้เนี่ยเท่าที่เท่าที่ท่านพิเชษฐ์มองเนี่ยมีโอกาส
อืม ครับ
แค่ไหนในการที่จะ
ผมคิดว่า ผมคิดว่าโอกาสบริหารประเทศเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยถามว่า ความเป็นไปได้ของพรรคเล็กมีไหมผมคิดว่ามี
ครับ
นะครับโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
อาจารย์เราเราอย่าไปมอง ตามหลักการนะพรรคใหญ่เสียงข้างมากก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ อ่าเพราะประเทศไทยก็เป็นพิเศษอยู่แล้ว
นะก็คือประเทศไทยใช่ความเป็นพิเศษมันมีอยู่นะอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยโดยสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ยวันนี้เนี่ยมองเห็นอยู่ว่า นะครับ พรรคใหญ่ พรรคใหญ่ฝ่ายนี้เป็นรัฐบาล
ครับ ครับ
กฎหมายนิรโทษกรรมมันจะเป็นยังไง
ครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร นะฮะ
ครับ
วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น พรรคใหญ่นี้เป็นรัฐบาล ไม่ได้เสียงข้างมากแต่เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล ปรากฏว่าพอหลังจากตั้งรัฐบาลเสร็จจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ประกาศแล้วเนี่ยถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะสถานการณ์อย่างนี้ถามว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่พรรคการเมืองอย่างเดียวเหรอในการที่จะที่จะเข้ามาแล้วทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับมีรัฐบาลแล้วก็เป็นไปเดินตามคันลองผมคิดว่าเรายังมีองค์กรอื่นๆอีกเยอะ
ครับ
นะไม่ว่าหอการค้านะสมาคมอุตสาหกรรมที่วันนี้ออกมาต่อต้านเรื่องการคอร์รัปชันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ว่าตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
นะผมว่าให้มันทำได้อย่างนั้นจริงๆเถอะ
ห้าสิบ
ครับ
เพราะว่าผมพูดอยู่ตลอดว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้เกิดจากนักการเมืองอย่างเดียว
เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เกิดข้าราชการประจำอย่างเดียวด้วยพ่อค้าด้วยคุณต้องรับผิดชอบกับบ้านเมือง ใช่ไหมฮะ คุณจ่ายได้ยังไงที่คุณบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายให้เขาได้อย่างไรในเมื่อเมื่อคุณจ่ายแล้วเนี่ยนะครับทำถนนหนึ่งสายเนี่ยมันควรจะใช้สิบปีเนี่ยสามปีมันก็พังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สามปีแล้วถ้าคุณเล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามเดือนพังแล้ว
ครับ
แต่ที่จ่ายได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเห็นมีอยู่อันหนึ่งท่านสวพิเชษฐ์
ถูกไหมครับ อืม ฮะ
ก็เรื่องงานโฆษณาอย่างสมมติว่าผมภาคราชการโฆษณาพันล้านเนี่ย
ฮะ
มันจะให้เงินทอนผมห้าร้อยล้าน
อ่า
ไอ้โฆษณาที่มันทำอยู่ทุกวันนี้
อืม
อ่า
อย่างกระทรวงศึกษานี่มันก็โฆษณาปีนี้พันกว่าล้าน
อ่า ก็ไอ้พวกเนี้ยผมก็ด่ากันไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว
ไอ้พวกนี้มันทำมันทำอยู่
อาจารย์คิดดูนะวันนี้เราเสียหายทางเศรษฐกิจในงบประมาณของแต่ละกระทรวงขนาดไหนอันนี้ต้องพูดถึงเลยว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับทำเป็นเป็นผมว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็น เอ่อ คือเป็น
เอกชนให้
พอพอคุณเป็นคุณเป็นรัฐมนตรี
ครับ
คุณก็จะโฆษณา คุณก็มีรูปรัฐมนตรีเนี่ยไม่ว่าเรียนฟรีเรียนดีมีงานทำอะไรโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองหมด
ครับ
ถ้ามันอยู่แค่ไหนสมมติเราอยู่สมมติคุณอยู่ได้แค่สามเดือนเนี่ยไอเนี้ยที่ลงทุนไปเนี่ยเป็นหลายร้อยล้าน กระทรวงนี้ร้อยล้านกระทรวงนี้ร้อยล้านรวมแล้วเนี่ยนะครับมันมีงานวิจัยอยู่อันนึงว่ารัฐบาลทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านที่กำลังที่โชว์อยู่เห็นณเวลานั้นยังไม่พูดถึงว่านะครับมูลค่าที่มันจะตามมาอีกเท่าไหร่
ครับ
สมมติว่ารวมๆเนี่ยนะครับ สี่ห้าพันล้านบาทเนี่ยนะครับต่อปีเนี่ยที่คุณเสียงบประมาณตรงนี้ไปเนี่ยแล้วพอคุณปั๊บยุบสภาและไอ้นั้นเอาลงหมด
แต่ผมว่าพรรคเล็กเนี่ยที่มีคนดีๆเนี่ยนะมีโอกาสทำงานคุณได้เริ่มผมผมคิดยังไงรู้ไหม
ครับ อันนี้ครับคือจุดที่
ผมคิดยัง